จ้า มาตอนเช้าๆจ้ะ มาอีกแล้วจ้ะ มาอีกแล้ว
มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง หมู่เขาเจ้าลงไปยกอยู่ข้างล่างพู้น เฮายกอยู่หน้าฝายผู้เดียว แต่ว่าบ่รู้โทรศัพท์สิถ่ายได้หลายส่ำใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดโทรศัพท์ โทรศัพท์มันนั่นพื้นที่มันเต็มแหมพี่น้อง ถ่าย ถ่ายบ่ค่อยได้ เฮ็ดวิดีโอบ่ค่อยได้ บ่รู้ว่าสิได้จักนาทีเนาะจ้ะเนาะ บาทแรกจ้ะ ได้ตัวหนึ่ง แต่เราก็เอาเหยื่อล่อนำด้วยจ้ะ ห้อยดีพี่น้อง เพราะว่าสะดุ้งด่างนี่นั่นมันห่าง มาเบิ่งว่าเราสิ อั่น ถ่ายคลิปได้จักนาที แต่ว่าปลามันมีอยู่จ้ะ แต่ว่าเราหัวแต่มา หัวแต่มามันก็สิบ่ทันได้ถูกดีปานใด ห้อยดี สะดุ้งห่าง บาดนี้ว่า อั่น ถูกทางในน่ะถูกตัวเดียวพี่น้อง ห้อยสามห้อยสี่ ขาวอากลากเลย ที่แรกเว้ากันว่า อั่น สิมีหลานมานำผู้หนึ่ง บาดนี้เขาเฮ็ดธุระเฮ็ดงานบ่แล้ว เราก็เลยมาผู้เดียว ยกใหม่ก็ อั่น ได้ล้อก่อนพี่น้อง เพราะว่า อั่น คันเราบ่ล้อมันเข้าอยู่ แต่ว่ามันเข้าน้อยนะพี่น้อง เราก็อยากให้ทำเวลานะ ล้อเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละ ทำเวลาเด้อเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิว่าว่าสิ อั่น กลับประมาณบ่ายโมงครึ่ง เพราะว่าตอนเรามานี่ก็สิบโมงกว่าสิสิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะ มีผู้เพิ่น อั่น ตึกแหผู้หนึ่ง ตาที่เลาใส่มองเลาก็ขึ้นเมือแล้ว แต่ว่าอยู่ข้างล่างเราลงไปน่ะ เขาเจ้ายกสี่ห้าด่างอยู่จ้ะ แล้วก็ซีดเบ็ดอยู่พู้น อยู่หม้องนี้สิมีแต่เรายกผู้เดียว ปลาก็มีอยู่เด้อพี่น้อง ปลาโดดมื้อนี้โดดเป็นตาเป็นตาหมานอยู่ แต่ว่าเรามาใหม่มันอาจสิบ่ทันได้ถูกหลาย ก็อาจสิถูกโตสองโตจั่งซี้ล่ะ นี่ หอยทางนอกนี่ หอยหลายก็ทางก็ถูกข้างในสะดุ้งจ้ะ เที่ยวได้หมุนปลดเอา คันบ่ปลดเอาก็เสียดายเนาะ มันหล่นลงไป ตกลงไป น้าน้าเพิ่นหว่านแห เพิ่นมากับเมียเพิ่น เพิ่น อั่น หว่านแล้วเพิ่นเอาขึ้นไปเก็บทางเทิง ปลาบ่อนดีดีจ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นๆเปิดคลิปแล้วเที่ยวขึ้นมาปิดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเราถ่ายไว้ไกลเอาลงบ่อยากเอาลงไปไกลย้านโทรศัพท์ตกน้ำคันสิย่างดูซั้นมันติงติงน้ำปลาก็สิบ่มาเราก็เลยได้ถ่ายยาวเลยจ้ะบ่รู้ว่าสิจั่งใดอั่นโอ้ยเฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็นแหมพี่น้องอั่นโทรศัพท์มันซื้อพื้นที่แต่ว่ามันมันเฮ็ดบ่ได้มันคาอั่นเอาโทรศัพท์พ่อใหญ่เฮ็ดเอารหัสมันแล้วบัดนี้เฮ็ดบ่ได้เลยเฮ็ดบ่เป็นมันสิได้ไปร้านเขาให้เขาเฮ็ดให้ก็บ่จักเบิ่งก่อนแต่ว่าเสียดายอยากมายกสะดุ้งพร้อมบ่ทันได้ไปหันบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเครื่องหนึ่งก็ถ่ายบ่ได้พื้นที่เต็มคือกันอ่ะลุ้นได้ส่ำใดก็ทับถ่ายได้ส่ำใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะฮอดยามถูกปลาจักสิถ่ายได้บ่ได้บุอันนี้ก็หัวแต่เริ่มสามสี่บาทถูกทุกบาทเด้พี่น้องแต่ว่าหั้นช่วงนี้ถูกบ่ค่อยหลายจักหน่อยประมาณเที่ยงนี่ปลาสิถูกเพราะว่าอั่นเพิ่นกวนน้ำแล้วเพิ่นบ่กวนเนี่ยมันเงียบนี่สิมีแต่เรายกอยู่นี่สิถูกดีงวดก่อนน่ะโอ๊ยสะออนเพราะว่าปลามันหลายแหมพี่น้องบ่คือแถวบ้านเราอันนี้มันบ่ได้อยู่บ้านเราขี่รถมาอั่นประมาณสิบกว่านาทีแหละก็บ่ไกลดอกประมาณสิบกิโลขี่รถมาสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองกิโลนี่ล่ะจากอั่นบ้านเราว่าสิงมหอยพร้อมมื้อนั้นก็งมไปผัดแซ่บแซ่บพี่น้อง
สามโมง
แต่ว่าก็สิบ่เอาหลายดอก
ลอยอ่องลองอ่องลองเลยไปเบิ่งหมองอันนี้กันพี่น้องไปงมหอยพี่น้องว่าไงงมหอยโง่มาละไปยกสะดุ้งต่อ
ยกสะดุ้งต่อพี่น้องตั้งไว้ตั้งดนเอ้าโดดโอ้งามจ้ะปลาหักกล้วยก็มีปลาขาวปลาขาวนี่เป็นปลาขาวอีไทยเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันตัวใหญ่แหมตัวเท่าสองนิ้วเท่าสามนิ้วนี่ คาสะ คาสะดุ้งเราสองเซนนี่แหม ตัวบ่ ตัวบ่ใหญ่พู้นน่ะ บัด บัดน้ำมันมาน้ำมาก บัด ปะน้ำแดงพู้นน่ะ มันค่อยสิตัวใหญ่ ช่วงนี้อั่นปลา อั่น ปลาบ่ใหญ่ มันบ่หว่างหลังหลังนี่แหม ปลาขึ้นมาเรื่อยเรื่อยแหมพี่น้อง เพราะว่าน้ำมัน น้ำมันไหล ไหลบ่เซาจั่งซี้นะ มันขึ้นมาจากข้างล่างพู้นเดะ ข้างหลังเราพู้น มันสิ น้ำมันขาด สิขาดวังแล้วมันมีร่องอยู่มันไหล ไหลแรงแรง แต่ว่าคันเราสิไปยกหม้องน้ำไหลซั้นก็ อั่น สิบ่ถูกดีเท่าอยู่พี้ แต่ว่าหั้นมีปลาโดดปลาเต้นอยู่ มันสิเป็นปลาขาวหัวแข็ง อยู่นี่สิเป็นปลาขาวอีไทยกับปลา อั่น ปลาคุยลาม จักว่าปลาคุยลาม แต่ว่าเพิ่นเอิ้นปลาคุยลาม จักว่าจั่งใดบุแหล้ว แต่ว่า อั่น เห็นเพิ่นเอาให้เบิ่งมันคือ มันคือหั้นจักแม่นบ่แม่นบุ อันนี้แต่ว่าปลาอีไทยนี่แม่นจ้ะ ตัวเท่าสองนิ้วเรานี่ล่ะ ตัวสามนิ้วหั้นสิน้อย หายาก แต่สองนิ้วนี่เขาเป็นฝูงเด้พี่น้อง ถ่ายได้จักนาทีก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ เพราะว่า อั่น ยังกะบ่ถูก ถ่ายไปเรื่อยเรื่อย